กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มนุษย์เราหลายคนบนโลกใบนี้กำลังประสบปัญหากับวิกฤตทางธรรมชาติ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วทั่วโลก พวกเราทุกคนจึงต้องการกำลังใจเพื่อผ่านพ้นวิกฤตอันโหดร้ายและน่ากลัวเป็นที่สุด พวกเราจะหยุดและช่วยโลกของเราได้อย่างไร ถ้าพวกเรายังไม่รู้จักคำว่าพอ เมื่อคนเรารู้จักคำว่าพอเสียได้ ไม่ถือกรรมสิทธิ์ ไม่ยึดติดในทรัพย์สินก็ลดลง สิ่งที่มีหรือที่ครอบครองอยู่ก็กลายเป็นสภาพของส่วนรวมโดยปริยาย เปิดกว้างให้ผู้อื่นได้ใช้สอย หรือก่อประโยชน์ทุกเวลา ความสุขชนิดนี้ไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น อย่างน้อยชีวิตของเราก็เป็นบทเรียนสอนใจว่าอำนาจและทรัพย์สินสมบัติมิใช่ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจตั้งหาก ดังคำโบราณสอนเอาไว้ว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะว่าเมื่อไหร่ที่พวกเรามีความสุขทางด้านจิตใจ หรือได้รับพลังงานในด้านบวก ร่างกายหรือหน้าตาของเราก็จะสดชื่นและแจ่มใส มีร่างกายที่แข็งแรง ดูดีมีสง่าราศี แต่ถ้าเมื่อไหร่พวกเราคิดแต่เรื่องด้านลบ ก็จะทำให้จิตใจหดหู่ ไม่มีกำลังใจในการทำงาน และความคิดสร้างสรรค์ ส่งผลกระทบให้ร่างกายเครียด นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ เป็นโรคไมเกรน และโรคต่างๆก็ตามมา เห็นไหมว่าผลกระทบมีมากแค่ไหน เราถึงได้เป็นห่วงทุกคน เพราะว่าทุกคนทั่วโลกคือเพื่อนมนุษย์ของเรา เราหวังว่าบทความนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตประจำวัน